ฮัลโหลค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าหลายเรื่อง เดี๋ยวจะเล่าแบบเดินดูเมืองไหม เพราะว่านี่ ซื้อไมค์มาแล้วตามที่อาจารย์แอมเขาบอก คือบางทีเราอยากจะอย่าเครียดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง จริงๆริก้าต้องกลับ london flight สี่โมงเย็นวันนี้ แต่ก็ตอนที่ให้พี่จ๋าทำ boarding pass book เนี่ย พี่จ๋าโชคดีมาก พี่จ๋าตื่นเช้ามากวันนี้ เพราะว่าธรรมดาชั่วโมงหลังก็คือ น่าจะประมาณตีห้าพี่จ๋าตื่นมาแล้ว ก็เลยพยายามเข้าแล้วเข้าไม่ได้ ก็เพิ่งมารู้ว่าเขายกเลิกทั้งลำค่ะ ทั้งลำ ไม่ได้ดีเลย์นะ ไม่ได้อะไร ยกเลิก ดิฉันก็โอเค ก็กรี๊ดอยู่แป๊บหนึ่ง แต่อยู่ greece ก็กรี๊ดใช่ไหม <laughs> ไม่ตลก โอเค ไม่ตลก แต่เราก็แบบ อ่ะ โอเค พยายามทำใจ โชคดีว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มีอะไรด่วนมาก คืออยากจะรีบกลับไปเพื่อที่จะทำความสะอาดบ้านให้กับน้อง น้องชายกำลังจะไปกับครอบครัว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะพี่จ๋าอยู่ พี่จ๋าก็ทำได้ เอ่อ ซักผ้าปูอะไรพวกนี้ เราก็จะต้องพยายาม เราก็จะโอเควิ่งไปที่โรงแรม ช่วงนี้ mykonos โรงแรมเต็มมากๆ เพราะมันเป็น high season เราก็วิ่งไปรู้ว่าโรงแรมเราอะโรงแรมเอเลนาเขาเต็มมากๆ เราก็เลยบอกจ๋าว่าอ่ะพยายามที่จะเปลี่ยนตั๋ววันนี้เอา flight อะไรก็ได้ แล้วก็เราก็วิ่งไปที่ front ก็ถามก็บอกเขาเลยว่า เออเนี่ย flight ของฉันโดนยกเลิกไป เขาก็ไม่ได้ทำหน้าตกใจนะ เขาเหมือนกับชินแล้ว ชินกับการที่แถบเนี้ย พวกเครื่องบินน่าจะ โอ้ อันนี้ก็น่ารักนะ เอไลเออ แต่ว่าเนี่ยต้องลากกระเป๋าเข้า เขาไม่ได้ทำหน้าตกใจ เขาเหมือนดูเหมือนชิน ชิล เราก็เลยบอกเขาว่า รู้ว่า ไม่น่าจะได้ รู้ว่า รู้ว่าโรงแรมเต็ม ทำยังไงดี เขาก็ทีคอมสักพักหนึ่ง เขาบอก อ๋อ เขามีห้องหนึ่ง ว่างอยู่ห้องหนึ่ง เขาก็เปิดมาให้ดู เขาบอก เออ นี่ห้องสวีท ดิฉันก็เลยบอก โอ้ ห้องสวีทแพงเกิน เขาก็เลยบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเขาจะดูว่าเขาเปลี่ยนห้องแล้วให้เราอยู่ห้องเดิมได้ไหม แล้วเขาก็จะ จะอ่ะพยายาม สักพักหนึ่งเขาก็เดินมาเขาบอก เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ ก็เลยให้เรา ให้เราอยู่ห้องสวีทแต่ว่าคิดตังค์เท่ากับห้องกระจิ๋วของเรา ก็ดีใจอะเราก็จะได้ห้อง ได้แล้วแหละเมื่อกี้นี้เพิ่งเอาเสื้อผ้าเข้าไป นั่งที่เดิมอีกแล้ว เดินทั่วเมืองมีแต่ที่นี่ มาอยู่เอเลนาต้องขอห้องนี้จ้ะเฮ้ยโทษทีต้องมาขอห้องนี้นะจ๊ะ มีมี private sitting room อาจจะไม่มีวิว มีวิวทะเลต้องออกมา มีวิวโรงรถด้วย มีวิวโรงแรมที่แพงที่สุดที่นี่ซิมิลี่ แต่เราได้ห้องที่ใหญ่มาก แป๊บหนึ่งนะ หากุญแจ เอาเอานี่ขอขอถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องนะจ๊ะ ห้องใหญ่มากสำหรับสำหรับโรงแรมโรง ห้องใหญ่มากสำหรับโรงแรม mykonos ร้อน mykonos จริงๆ ตอนกลางวันต้องไปนั่งที่นี่เขาจะมีทางเดิน มีโซฟานั่ง นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ทีวี อันนี้เปิดไว้เพราะว่าไม่ค่อยจะห้องน้ำใหญ่มาก นี่ เดี๋ยววันนี้จะได้สระผมเลย แล้วถ้า อยากได้แสงก็เปิด เปิด แต่ ถ้าไม่อยากให้ทึบก็เปิดออกมา กลับมาก็ นี่ ทุกครั้งที่ จาก london แล้วก็จะเป็น เฮ้ย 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 เปิดประตูต้องระวังนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย มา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 เออเออเออมามามา มามามา ปิดประตูโอ้ยโอ้ยล็อกเก็ตมาด้วย จ้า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  จ้าจ้าจ้าอืมอืมอืม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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 ล็อกเก็ตล็อกเก็ตออกมา ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตมามีอยู่นี่ ล็อกเก็ตมามีอยู่นี่ โอเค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  โอเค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  ล็อกเก็ตผอมอ่ะ
โอเคเหรอคะ
กินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
อืมคิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคน ล็อกเก็ตกลัวใช่ไหมล็อกเก็ตกลัว